ก็ตาม คือมันเร็วลงมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมเชื่อว่า ยังมั่นใจเรื่องกรรมดี คนทำดีย่อมได้รับผลดี คนทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว นะครับ ดังนั้นถ้าใครคิดว่ายุคนี้สามารถทำ ดำให้เป็นขาวขาวให้เป็นดำได้ ถ้ามั่นใจขนาดนี้ นะครับก็แสดงว่า อธรรมก็ชนะธรรมะสิ แต่ถ้าไม่แน่นะครับถ้าคนเลวมีมาก ธรรมะ ก็จะกลายเป็นน้ำธรรมะคือสิ่งที่เย็น แต่ก็มีครับบางช่วงบางยุคที่ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ธรรมะเหลือน้อย อธรรมมาก จริงๆตัวธรรมย่อม เหนือกว่าอธรรมแต่ถ้าอธรรมมันมากเหลือเกิน มันแค่เบียดบังธรรมะ ให้ไม่แสดงผลออกแต่ การกระทำของคนเหล่านั้น คือทำบาปไงฮะ บาปยังไงก็ส่งผลบาปแต่ว่าเขาสามารถเบียดบัง เหมือนเรากรรมดีเราอะ ทำได้น้อย แต่ บาปกรรมที่เราเคยทำไว้เนี่ย มันเป็นบาปหนัก ดังนั้นวิบาก ของกรรม ชั่วหนัก มันจะส่งผลก่อน กรรมดีที่ไม่หนัก นะครับ ดังนั้นเขาถึงบอกว่าให้หยุดกระทำความชั่วทั้งปวง และทำความดีให้ถึงพร้อมเนี่ย ต้องรู้ด้วยว่าดีหนักดีมากๆดียังไง เพื่อจะให้มันส่งผลก่อนนะครับ โอ้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็พูดเกินๆในเรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อว่า FC ลุงพลเนี่ย แกนหลักๆมันอยู่นะน่าจะเป็นผู้ที่ มีมุมมองแนวโน้มไปทางที่ดีนะเป็นธรรม แต่หลังๆมา มันก็จะมี ลำดับเลเวลของมัน นะที่อาจจะ มี เขาเรียกอะไรมี หักเหเขาใช้ว่าหักเหแล้วกันหักเหความคิดไปในมุมที่อาจจะ เข้าใจผิด ขนาดไหนผมไม่รู้แหละ นะครับผิดขนาดที่ว่า เดี๋ยวผมจะพูดต่อว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ ไปอยู่ในส่วนของ นะครับ อยู่ที่ โรงเรียนรักษาดินแดนทั้งวันเลยนะครับ ไม่มีจุดที่จะให้ไลฟ์นะครับไม่มีเลย ไปทานกาแฟแล้วสั่งกาแฟจะขอไลฟ์ได้ไหม ก็ไม่เหมาะแน่ นะครับเพราะว่าเราไปดู ไปติดตามเรื่องนะฮะ ก็มีอย่างเดียวคือติดตามฟัง มีท่าน มีปุ๋มนี่ มีท่านธนัน และมีผู้พันชู ก็ แล้วก็มีคลิปต่างๆของมาดาบนะครับ แล้วก็ของน้องนุ้ยแล้วก็ ทำให้เราได้ อยู่ในมุมมองของพวกเราอยู่นะครับในการติดตามข่าวสารนะครับ <laughs> ผมไม่ได้อ่านชื่อทุกท่านต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านให้เร็วที่สุดนะครับสวัสดีครับคุณปิ่นทวนคุณบาปนครเถื่อนคุณ นะครับณเดชน์ยาย่านะครับแอดลูกยางนะครับคุณก้อยจ๋านะครับคุณใสใสนะครับคุณจำนงนะครับ คุณจิตราคุณถนอมศรีคุณรัตนาคุณไลวันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรียกชื่อมา ในล็อตแรกนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับคุณไลวันคุณแอลใช่ไหมฮะคุณแหววคุณแหวว นะครับ แอดลำน้ำครับผมนะฮะ คุณ แม็กใช่ไหมฮะสวัสดีครับคุณ นุชรา ถ้าสะกดผิดผมก็ขออภัยนะครับคุณวรัญญาสวัสดีครับ <coughs> คุณลูกค้ามือถือสวัสดีครับ นะครับสมาชิก ช่องของเรานะครับคุณซ้ายลมอินเลิฟสวัสดีครับผมนะฮะ คุณหนึ่งฤทัย Channel สวัสดีครับนะครับ ใครยังไม่ติดตามนะทีม คุณหนึ่งฤทัยแล้วก็ คุณเอเชีย Channel นะครับผมก็ไปให้กำลังใจ นะท่านเหล่านี้อยู่ตลอดนะครับ พวกเราเองนะครับนะช่วยติดตามนะครับใครมีช่อง คุณลำน้ำ สายสงคราม Channel นี้ก็มีช่องนะครับ เรา ติดตามได้นะครับนะฮะ คุณ สายยนนะครับคุณ ไม่ใช่สายยนดิ คุณแสง ยนใช่ไหม <laughs> อ่านผิดแน่เลยนะครับ คุณแสงยศเนาะ นะครับ คุณลูกยาง Channel นี่ก็มีช่องนะครับติดตามได้นะครับ คุณริต้าสวัสดีครับคุณอุไรวันคุณบุญ บุญอะไรนะ บุญน้อมเนาะบุญน้อม นะครับคุณไนท์พยาวนะครับขอบคุณมากครับ คุณไนท์พยาวบอกว่าดูโฆษณาจบค่ะ <laughs> ขอบคุณมากครับ คุณมานะ FC 890 เซรั่มนะครับ สวัสดีนะครับคุณชื่นพันธ์นะครับนะฮะ คุณพายุแห่งความรักนะครับ แหมความรักนี้ต้องเป็นพายุแสดงว่า แรงมากนะครับคุณสุพนีสวัสดีครับ คุณเพนนะครับสวัสดีครับแอดโซดามาแล้วนะครับแอดโซดา1447นะครับ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีด้วยนะครับคุณวันธนีสวัสดีครับคุณพัฒนาสวัสดีครับคุณเลิฟแบ็คแคทสวัสดีครับ คุณ การก้าวสวัสดีครับ คุณ อะไรนะ แกนติแกน
อาชี
นะ ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะครับ ขอบคุณมากครับคุณสุภา นะครับ คุณสุภาคุณขันทองนะครับ คุณชัยรัตน์คุณทาวีนะครับคุณสำริดคุณผ่องพันธ์ นะครับ คุณดรุณีนะครับคุณ พี่สี ริงใช่ไหมฮะ สีเร่งใช่ไหมสีเร่งขอบคุณมากครับทุกท่านที่เอ่ยชื่อมาล็อตนี้นะครับ ขอมีแต่ความสุขความเจริญคุณตาถมครับคุณย่าฮัตเล่สตอรี่นะครับอาจารย์ผลเสียมากกว่าได้ค่ะนะ คุณสำริดสวัสดีครับ นะครับ คุณอ้อมนะครับ ผมจะเรียกชื่อที่ยังไม่อ่านนะครับให้ครบคุณประเสริฐครับ คุณอเดล คุณอเดลเซ อเดลซ่านะ คุณศักดิกาใช่ไหมฮะสวัสดีครับยามแรงนะครับขอบคุณมากครับคุณโนรีคุณ SP สายเปสมาชิกของเรานะครับ คุณสุภูลสวัสดีครับชื่อเก่าๆนี่ผมยังจำได้เนาะนะครับ คุณพรนะครับสวัสดีครับ คุณอ้อใช่ไหมฮะสวัสดีครับคุณทิพวรรณสวัสดีครับ นะครับคุณปัด เต๋าแฟมิลี่สวัสดีครับคุณอนัญญา คุณมิสคุณละอองสวัสดีครับ นะครับคุณ CSC นะครับคุณย่าบ้านสวนคุณวณีนะครับ คุณคนบาปนครเถื่อนนะครับคุณธนวันนะครับ คุณจงกลนคุณพี่อ้อยนะครับคุณ สมศักดิ์สมสุขเนาะ นะ อ่านผิดขออภัยนะครับคุณเหมียวกี้สวัสดีครับคุณพิสมัยคุณแววพลอยคุณมงเจใช่ไหมฮะ คุณจิ๊บจิ๊บ คุณแก้มใส โอเคขอบคุณมากครับ โอ้500ขอบคุณมากครับ นะต้องขออภัยนะ ที่ผม ได้เขียน คอนเทนต์หรือว่านะครับ คำที่เขียนไว้ว่า หรือแคปชั่นนะครับ เมื่อคุณถอน เสียงอะไรดังมากเลย เมื่อคุณถอนนะครับแต่สังคมมองว่า ลูกความคุณไม่ผิด คุณผิดพลาดข้อแรก ผมก็ไม่รู้ว่า คุณตั้งใจอะไร แต่ดูหลังจากนี้ผมก็พอได้ว่า คุณจะต้องเร่ง ทำให้สังคมมองคุณ ต้องเป็นพระเอกไว้ก่อน ว่าคุณคือคนถูก ก็เข้าใจครับมันเป็นกระบวนการนะครับ แต่ผมมองแล้วเนี่ย ความพยายามที่จะใช้ ฐานะทางสังคม นะครับ แล้วก็ต้นทุนทางสังคมเนี่ย ลุงพลเทียบคุณไม่ได้ครับ แต่ความจริงใจ ลุงพลมีแต่ความจริงใจ ที่จะสู้ได้ มันอาจจะลึกหน่อยนะในการมองต้องคนที่จะมองเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่ไร้อคติ นะครับ ดังนั้นถอนครั้งนี้ผลเสียมากกว่าได้ นะครับชัดเจนแล้วนะฮะชัดเจน อย่างน้อยคุณไม่สามารถทำให้ FC ลุงพล หลงไปกับ ขบวนการนี้ได้โอ้ต้องขอบคุณ FC ลุงพลมากนะครับ ผมถึงบอกว่า ท่านทั้งหลายมีความคิดสร้างสรรค์มากครับ อึ้งทึ่ง พวกเราทุกท่านก็หวั่นๆเรื่องนี้นะครับว่า หรือ FC ลุงพลจะ ไป คือเขาเข้าใจคำว่า ถูกเคี้ยวกลืนไปได้เยอะขนาดไหน ถูก เพราะว่าเราก็เห็นว่าลุงพลเนี่ย พื้นฐานทางสังคมเนี่ย เหลือแต่ความจริงใจ อย่างอื่นเรียกว่า แตะเขาไม่ได้เลย ผมก็กลัวว่า FC ลุงพลอาจจะคล้อยตามไปทางนู้นมากกว่า ต้องขอบคุณครับ และเอฟเฟกต์จากนั้นครับ มันทำให้เรา จับ ไต จับไตไปสู่คณะบุคคลหรือก็ ยูทูบเบอร์ ท่านชูได้ ส่งอะไรว่าส่งหก <laughs> ท่านชูผมฟังท่านชูพยายามส่งหก ไม่ส่งซิกนะครับส่งซิกไม่น่าพูดหกเลย ส่งซิก ว่ามีห้า ส่งซิกว่ามีห้าช่อง ผมก็ไม่ ได้นับตามว่ามีใครบ้างนะครับ คนเหล่านี้ก็ ไม่ได้มองอนาคต อาจจะมองแบบเดียวกันว่า FC ลุงพลคง กลับตัวยาก คงสนับสนุนพวกเขาอยู่แล้วอ่ะ แต่กลายเป็นว่าไม่เป็นไปตามนั้นครับ ต้องขอบคุณ FC ลุงพลครับสามารถ เข้าไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองว่าใครเป็นอย่างไร ใครเป็นอย่างไร นะครับ ดังนั้น การที่ เกิดสภาวะ การตัดสินใจสำคัญนะครับ การตัดสินใจกับ ทักษะการสื่อสารกับทักษะการตัดสินใจเนี่ย คนเราจะมีพื้นความรู้อะไรต่างๆกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะ ลักษณะความเป็นผู้นำเนี่ย เขาจะต้องมีทักษะการสื่อสารและ ทักษะการตัดสินใจมาต้นๆครับ นะครับ คือส่วนตัวผมมองว่า เรื่องมันทะเลาะเบาะแว้งกันมานานแต่ว่าผมไม่เคยเห็น ทนายรูปหล่อ ของพวกเราที่ยึด ในบางมุมว่าท่านเก่งแต่ผมไม่เคยเห็นท่านออกมาอะไรมากนักอ่ะ คือมันเงียบอ่ะ เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บผมก็ไม่เข้าใจ ดังนั้น ผมจึงเห็นว่า ตัวทนายกับลูกความเนี่ย ไม่มีผลกระทบต่อกันในเรื่องนี้ ผมเคยพูดเมื่อวานว่าลุงพลเป็นคนที่หนักแน่นที่สุด ไม่เคยไปละแคะไม่เคยโยงคนอื่นที่อยู่ในทีมของท่านว่า มันมีผลจากท่านเลย ลุงพลทนเจ็บ และก็ ไม่อาจหาญที่จะหักหาญน้ำใจที่จะพูดอะไร เลยเพราะว่าเขาชอบทนายคนนี้ เขาชอบทนายคนนี้ ทุกคนก็รู้ นะครับ ว่า ทนายคนนี้ พูดยังไง หรือจะพูดอะไรไปแล้วแต่นะ ลุงพลก็ รักทนายเลือกทนาย แต่เขาทนเจ็บ ลุงพลเลือดกบปาก เขาก็ยังไม่ บอกว่าจะ ไม่ จ้างหรือจะไม่ไว้วางใจ ลุงพลต่อให้เลือดกบปากครับ ขาหักแขนหักเขาก็ยังเลือกคุณ เขาก็ยังไม่เคยบอกว่าคุณเป็นคนไม่ดี คุณพลาดจุดนี้ ถ้าเป็นผมนะขออภัยนะถ้าเป็นผมนะ ผมเห็นแค่ทีมของคุณมาด่าผมเนี่ย ผมก็ถือว่าต้องรับผิดชอบร่วมกัน คำว่าทีม คำว่าทีมไปเปิดตำราไหนก็แล้วแต่ครับ คุณเคยเรียนลูกเสือไหมครับ คนหนึ่งทำผิดรับผิดชอบทั้งทีม ทั้ง เขาเรียกว่าอะไร ลูกเสือทั้งหมู่ต้องรับผิดชอบครับ การทำงานเป็นทีมเนี่ย มันมีผล ต่อความสามัคคี นะครับ การสอนการทำงานเป็นทีม ในทีม ทำอะไร ทำอย่างไรมันควรจะรู้กันทั้งหมด แต่ลุงพลไม่พยายามที่จะเข้าใจเรื่องนี้ ในทีมนั้นจะด่าลุงพลกี่คนลุงพล เหมือนถูกต่อยลุงพลอยู่กับท่านเหมือนลุงพลถูกต่อยซ้ายต่อยขวาเลือดกบปากอยู่ ลุงพลมีหน้าที่แค่ ถุยเลือดทิ้งครับ แต่ไม่เคยมองโยงไปถึงท่านเลยท่านรู้ไหม แล้วเหตุผลใด คุณใช้เวลาในการตัดสินใจขนาดไหนครับ คุณอ้างว่ามีคนด่าท่าน มีคนด่าท่าน คำว่าด่ามันเป็นสามัญสำนึกทั่วไปครับเพราะเขา มองการทำงานเป็นทีม ทีมของคุณมาชกปากเตะก้านคอลุงพลอยู่ คุณไม่ห้าม อย่าเฮ้ย ลูกความผมลูกความผมจะทำให้ลูกความผมเสียหายไม่ได้ จะมาทำให้ลูกความผมเสียไม่ได้นะ ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน มันต้อง ถ้าท่านเป็นหัวหน้าลูกเสือ ท่านควรเอาไม้งามอยู่ฟาดคนข้างหลัง เอ้ย พวกเดียวกันพวกเดียวกันไม้งามค้ำคอไว้เลย นั่นคือหัวหน้าทีม เคยเป็นหัวหน้าลูกเสือไหมครับ เคยถูกเลือกเป็นหัวหน้าลูกเสือไหมหัวหน้าหมู่ หรือหัวหน้ากอง นะครับ ถูกต้องไหม ใครเห็นด้วยที่ผมพูดครับขอหัวใจแดงๆครับ ขอหัวใจแดงๆครับ ผมก็ยังเข้าใจว่า ในทีมท่านคือหัวหน้าทีมผมยังเข้าใจอย่างนี้อยู่ ยกเว้นผมเข้าใจผิดนะว่าท่านไม่ได้หัวหน้าทีม ใน หมู่ลูกเสือท่านอาจจะเป็น คนหาฟืนก็ได้ หรือท่านเป็นคนหาฟืนในหมู่ลูกเสือเนี่ยหนึ่งหมู่